อ่าสวัสดีครับ มื้อนี้ก็ ห้อยยามหำตรงครับผมมาอยู่ ตลาดศรีธาตุนะครับเนาะ จากตลาดศรีธาตุครับผม มื้อนี้มาเบิ่งราคาควายเด้อพี่น้องเด้อขุดหลายอยู่ก็หลายเติบอยู่ ซื้อขายกันก็มื้อนี้ก็หลักแสนแสนกว่าสองแสน ก็เบิ่งกันหลายอยู่ครับผม นี่ห้อยงาหำเปีย นี่ครับผมเดี๋ยวสิเบิ่งพาพาเบิ่งเบิ่งเบิ่งควายพี่ พี่กุ้งเนาะครับกุ้งนางเนาะครับเนาะนี่ครับ อ่าครับผมครับ อ่าสวัสดีครับผมเป็นจังไงเนาะควายตัวนี้ โอ้ยไอ้ไอ้หำแหล่ตัวนี้ควายหำแหล่แล้วครับผมนี่ ไอ้หำแหล่ เป็นเป็นความสูงหลายปานไหนครับควายตัวนี้ ร้อยสามสิบห้าร้อยสามสิบหกได้เลยครับเด้อโอ้ลำตัวยาวดีอยู่ครับ ท้องว่าครับ
ท้องค่ะ ท้องหยกมงคล
ท้องยกมงคลครับผม
สองเดือน
มีใบมีหลอดครบนะครับเนาะ
มีใบหลอดครบ
เนี่ย เบื้องหน้าเขาเพิ่น หน้าเขาเพิ่นก็โอ้ยโก้ปานห่านแล้วเพิ่นเพิ่นเป็นว่าคัน
เชื่อง
ควายเพิ่นหูอยู่ตัวนี้ โก้ หน้าเขางามนี่ครับ ได้ดูจากโตแล้วครับ
สองตัว
ลูกสองตัว
ท้องที่สาม
ตัวตัวสามในท้องเนาะ
แม่น
ได้จักเดือนแล้วก็
สองเดือน
ท้องสองเดือน ท้องสองเดือนครับตรวจท้องเรียบร้อย
ตรวจท้องเรียบร้อย กันท้อง
ตำนงตำนี้บ่มีนะครับเนาะ เล็บดีหางดีบ่หลอก นมครบสี่เต้า นี่ครับ ก็งามอยู่ก็ถือว่าใช้ได้ไป เปิดไว้หลายวันไหนครับ
เจ็ดสิบเก้านั่นแหละ
เปิดเจ็ดหมื่นเก้าพัน เอาเพิ่นก็เปิดว่าเพียงนี่แหละเนาะ เจ็ดหมื่นเก้าก็พอซื้อตัวนี่แมวค่อยเลี้ยงเนี่ย ทั้งทองทั้งมีใบมีหลอดนะครับเนาะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เอาเบอร์เบอร์โทรนะครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หกสี่สอง
หกสี่สอง
แปดเก้าเจ็ดหก
แปดเก้าเจ็ดหก ไอ้หำเหล่ ฉายาที่ดูกันในโลกโซเชียลไอ้หำแหล่นะครับได้ครับผม บอกง่ายครับต่อรองกันได้เหมือนเดิมแล้วครับผมเพิ่นว่ายากประเด็นดอกเด้อ อ่าโอเคครับผม